เดี๋ยวเรามาดูนะครับคลิปนี้อันนี้เป็นกุญแจรถนะครับรถปี สองพันเก้า นะฮะ แน่ แบรนด์อินดี้นะครับอันนี้ ต้องมี passion นะครับ ถึงจะ ซื้อมาใช้งานได้นะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับ เปิดฝาท้ายนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ safety กุญแจซ่อนอยู่ในนี้นะฮะ วิธีใช้นะครับง่ายๆ ง้างออกมานะครับเป็นสลัก ก็ นี่นะครับ safety กุญแจ ไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะฮะ ก็ดีพื้นที่จำกัด ใส่เข้าไป ปิด จบครับ คลิปสั้นๆนะฮะก็ หลายๆท่านคงทราบแล้วแล้วก็หลายๆท่านคง อาจจะยังไม่ทราบนะครับ โปรดศึกษาก่อนใช้งานในแมนนวลของรถรุ่นนั้นๆครับ